ตำบักถั่วยั่วๆค่ะ พี่น้อง มากินตำบักถั่วนำสาวชัยภูมิเด้อจ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพบพ้อกับสาวชัยภูมิอีกแล้วค่ะ เมนูหลังเลิกงานตำบักถั่วค่ะ ตำบักถั่วยั่วๆ บักถั่วเจ้าของปลูกเองพี่น้องค่ะ ทั้งกรอบทั้งหวาน อร่อย ได้ตำบักถั่วแล้วบ่พอ ต้มยำขาหมูค่ะ ฟ้าวเฮ็ดกินให้มันแล้ว มันเหลือในตู้เย็น เหลียวไปเบิ่งบ่าใดก็เหลียวเห็น เหลียวเห็นอยู่ อยู่ในตู้เย็นเป็นเดือนแล้วแหมพี่น้องค่ะ คันสิต้มพะโล้อะ กะว่ามันได้ใส่น้ำตาล มันสิอ้วน กะเลยสิ นี่ล่ะ ต้มยำนี่ล่ะ ฟ้าวกินให้มันแล้วก่อน 6 โมงแลงพี่น้องจ๋า คันหลัง 6 โมงแล้วข่อยบ่กินข้าวบ่กินหยังเด้ กินแต่น้ำ แซ่บ พี่น้องเอ้ย ว่าแต่อยากเฮ็ดหยัง อยากกินหยัง ฟ้าวจัดเฮ็ดกินเลยค่ะ อย่าปล่อยให้เจ้าของอยาก อย่าปล่อยให้เจ้าของหิว เฮาเฮ็ดงานเมื่อยกะดอ เงินเดือน 40,000 50,000 เฮาสิไปกินอดๆอยากๆหลายมันก็บ่แม่นค่ะ ก็เข้าใจอยู่ค่ะ บางคนที่ประหยัดกินแต่มาม่า กินแต่มาม่า เงินออกส่งกลับบ้านแล้วหมู่เจ้า หมู่เจ้าเป็นคนหาเงิน เป็นเสาหลักของครอบครัว หมู่เจ้าต้องดูแลโตหมู่เจ้าค่ะ ก่อนที่เจ้าจะไปดูแลคนอื่น เจ้าต้องเอาสุขภาพร่างกายเจ้าของให้มันแข็งแรงก่อน เฮาจั่งสิมีแฮงไปดูแลคนอื่นค่ะ แนวใดมันสิแซ่บ แนวใดมันสิเฮ็ดให้ร่างกายเฮามีกำลังในการทำงาน เฮ็ดกินโลดค่ะ คนเฮามันกินแค่อิ่มนั่นล่ะ มันบ่กินสะสู้สะสายปานนั้นดอก มันก็สิมีคาบหรูหราแหน่ คาบธรรมดา แต่หมู่เจ้ารู้บ่ คาบธรรมดาอย่างเช่นแจ่วปลาร้าเนี่ย กับต้มไข่เนี่ย สุดยอดแล้ว มื้อใดเฮาคืออยากกินแนวแซ่บๆ เฮาก็เฮ็ดไปค่ะพี่น้อง แล้วอย่างสาวชัยภูมิเนี่ย มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย บ่ได้กินดีแบบนี้ซุมื้อเด้ค่ะพี่น้อง คันกินจั่งซี้ซุมื้อเงินข่อยมาสิเหลือ ก็กินมาม่าแหน่ กินธรรมดาแหน่ ส่วนมากจะเป็นตำบักหุ่งค่ะ เปียงแหน่แต่ปลาแดกกับผงชูรสเท่านั้นล่ะค่ะ พี่น้องแซ่บหลาย ทั้งเว้าทั้งกิน โอ๊ย ข่อยบ่อยากให้หมู่เจ้าอยู่ใกล้ๆข่อยแท้ ข่อยสิมาตอบคำถามนำเด้อค่ะ มีคนถามว่า สาวชัยภูมิ เจ้าเฮ็ดงานคนเดียวติ คือบ่เห็นมีหมู่มีพวกลงนำ พี่น้องคะ บางเทื่อการทำคลิปอะ เฮาก็ต้องขออนุญาตเพิ่นก่อนเด้อค่ะ เพื่อนร่วมงานน่ะค่ะ เพื่อนร่วมงานสาวชัยภูมิอะ มีคนงาน 10 คนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บ่แม่นว่าเฮาสิอยากไปถ่ายเอิ้นเขามาถ่ายอีหยังนำนี่ บ่ได้ค่ะพี่น้อง บางเทื่อเพิ่นก็บ่อยากออกกล้องออกหยัง เพราะว่าบางคนก็คือเห็นแต่เจ้าอยู่คนเดียว คือเห็นแต่เจ้าอยู่คนเดียว ข่อยก็ถ่ายเอาแต่ข่อยเนาะ มันก็เห็นแต่ข่อยเนาะ น่ะค่ะ ถ้าอยากถ่ายเพิ่นอยู่ก็ถ่ายเป็นบางช่วงบางโอกาสค่ะ แต่ถ้าจะไปถ่ายเพิ่นออกตลอดมันก็บ่แม่นเนาะค่ะ แบบว่าพื้นที่ส่วนบุคคลของเพิ่นจังซี้เนาะค่ะ บางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้อยากออกกล้องนำเฮาจังซี้เนาะค่ะพี่น้อง นั่นล่ะ ข่อยมีหมู่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่เด้อ ข่อยบ่ได้เฮ็ดงานผู้เดียวเด้อจ้า บ่ได้กินข้าว บ่มีข้าวเด้อค่ะพี่น้อง เอามันแหล่ เอามันนั่น เขาเอิ้นอีหยังเกาะ มันแก้วบ่ เอามันแก้วเป็นข้าว แซ่บแซ่บพี่น้อง กินผู้เดียวก็แซ่บคือเก่าค่ะ แฮ่งไปถอดเหล็กดัดแล้วแฮ่งกินดีหลายบัดนี้ โอ้ย มีแต่แนวแซ่บๆ พากันเลิกงานกะฟ้าวหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ได้นอนพักผ่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นอนพักผ่อนเพื่อเพิ่ม เริ่มสู่มื้ออื่นใหม่อีก วนลูปอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง